ชุ่มฉ่ำ วันนี้มีอะไรให้ด่าปะคะ วันนี้มีอะไรให้ด่าปะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันทำงานของแก้มนะคะ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย แต่แก้มก็ยังมีงานทำนะคะ เป็นทรีทเมนต์แก้วดูแลรักษารอบ หก เดือน ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ยังกลับมาดูแลรถยนต์อย่างต่อเนื่องและยังไว้ใจออโต้พลัสเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้แบรนด์ซูโม่นะคะ ก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะคะ เอาของมาส่งแล้วก็มีน้ำยามาให้ ทดลอง น้ำยาที่เอามาทดลองก็จะเป็นน้ำยาบำรุงภายใน น้ำยาบำรุงบอดี้รถยนต์ข้างนอกนะคะ หรือ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งก็เป็นน้ำยาเก็บรายละเอียดหลังล้างรถนะคะ แต่ตัวที่แก้มเทสอยู่นะคะ เป็นบำรุงภายในโดยตรง ความรู้สึกที่ได้สัมผัสในครั้งแรกนะคะ เขาก็จะมีความนุ่มนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ น้ำยาก็ทำให้สีดูเข้มขึ้น บำรุงสีดำเนี่ย มองได้ชัดเลยว่ามันดูดูใหม่ขึ้น ดูสีแบบใหม่อะค่ะ มองเหมือนจะมันเนาะ แต่มันก็ไม่มัน พอเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ย น้ำยาตัวนี้ก็ไม่ไม่เป็นคราบรอยมือนะคะ แต่แก้มเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจเอามาขาย ก็ยังลองอยู่ จะทิ้งเขาไว้ประมาณสักเจ็ดวัน แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนึง แล้วก็ระหว่างที่ รอตรงที่เราลงนะคะ หรือทดลองเนี่ย ก็จะมีการทดลองกับรถยนต์ที่แก้มใช้ด้วยค่ะว่าเออเวลาเราใช้สัมผัสชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย อ่ามันจะทนไหม มันจะดีไหม กับอีกอย่างมันจะมีกลิ่น เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของเขา เขาถูกออกแบบมาเหมือนว่า กลิ่นความเย็นอะเหมือนไอซ์อะค่ะ Black Ice เป็นกลิ่น Black Ice นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นการทำงานหนึ่งวันของแก้มนะคะ แก้มก็ขอฝากด้วยนะคะ